มันม่นหมันทุกคนเลยหนูเมนนะโคใส,ส่ใบผักสบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆทุกคนนะนี่ก็ออกอาเลง้งออาเล้งโง,ง่เลี้ยงควายทุกคนนะยังปรทัานในขึ้นปา่าต่อทุกคน จะกันได้ขึ้นก็น,น่าจะเป็นมืออื่นทุกคนนะอันนี้ก็พยายามมุ่งมินก่อนทุนกคนนะเสือปลาเมืวันนี่นะสือปลาเมืวันมาซื่นนะโอ้มันจะถือลงมาถือเลยไปไปตึง้งน้ำกันเลยทุกคนเมื่อวานนี้นะถืออยู่นี่เลยทุกคนเมื่อวานนี้นะมินนะ โบมันะถือีโบนะเชยแถวนี้นะยามึงทุกคนนะลานี่กับ่ถานี้กัสมอย มอใสอทุกคนนะมาแล้วนี่ลานก็จะมอสันอยู่เหนื่อยนะยามก็มาถือซะนะทุกคนเนะยนะตอนนี้ก็ตะเนีนกำลัมสูงเลยเขามายามก็ พายามตะพุนไกลมากอะ่ะมันเลื้งสวยเลยอทุกคนนี่โอ้เีว้ลยทุกคนนี่นี่นๆโอ้โอยง่ายเลยทุกคนนี่มันเมเลยนะนี่อ๋อตทุกคนเ,นเบอรกนาะยการทุกคนเดี๋ยวเอาก่อนทุกคนีอมันอบเทุกคนมันเป็นไส้ยั มันถือมงเลยนะเฮามาตรวจจับนะมันครบทุกคนเลยค่อยกับปีกายนี้ถือมันครบนะอ๋อทุกคนเลยเจ็บมาเจ็บมันครบนะเป็นพิษเท่หไหมนอยแล้วทุกคนเลยไปนะหนึ่งโตนะยังตุ๋งอยู่ทุกคนเลย สัมแขนเลยนะนี่สัมแขนป้งเลยนะง่ญ่เลยปิดตัวใหม่ทุกคนเลยนะไปะยามอีกก่อนทุกคนเลยยังอยู่มมาเลยทุกคนบอกมันถือนะ,อะมาเบิ้งอีทุกคนเลยอีงสองลาง ป่าเขาน้ำหมอกยมเส้าทุกคนนะอ่านี่ก็จักชิเป็นน่า่อนะบ้งก่อนบ่ทรถืทุกคนน่ะหน้าขี้คูยหน้าก็โคตรไม่ะ uhh. หม้ขยมันนะ หยมันนะง่ายเลยหูมันหูมันทุกคนในกระปปองนี่นะถามบางลางนี่ก็ทุกคนในลางนี่ก็ ไปหาใหญ่หาเชือ,ปอกปลาอีกคนนกะคนนึงเหวค่อยยือมาแต่ไก่คนนะวัดตื่นแล้วคอยือมาเดี๋ยวจะไปหาใหญ่บางแถวแถบนี้ทุกคนนะหากโตมืออีกคนนะหักใหญ่ปลาไว้แล้วมือหน้าก็มาหยามอีกทุกคนนะ ทุกคนนีกะจะได้มือถทงนะทุกคนนะมาหา,ากเกี่ยวเขาก้อนทุกคนหมู่กะเอาไไปย,ยึตัวหนึ่งนะกกเกี่ยวเขาเกยวน้ำก็อนทุกคนนะแดนกินง่ายแล้วมือนี้นะ กะหกหลังนึงนะมงุงนะาหลดนะหกหลังแตว่ามากะมานอยู่ทุกคนเนี่ยเฮฮกหลังหกหลังก็ได้ตัวนึงก็ถือว่าคุ้มเลยทุกคนเน่ยมือก่อนทุกคนเนี ยังคาบน้ำนี่ทุกคนนี่ลงน้ำนี่คลามไปปะคนนะลงน้ำตอนเช้าทุกคนเอ้ยเที่ย,ยหวหกเข้าขพี่นะ

น,นี้ก็ได้มาฮอดเทงแล้วทุกคนนะได้มาฮอดเทงไปที่เรียบร้อยแล้วเอาหนูเอาปลอไว้ก่อนตรงเกี่ยวเข้าทุกคนนะเี้ยหกหลังทุกคนนองสองสองสี่หก ถือว่คุ้มทุกคนเลยเนี่ยก็ตกข้อแล้วนะสายลวดสายม่วงนะอูหใหญ่เลยนี่เนี่ยก็แขนข่อยทุกคนนะเปน็นตัวเมนะเดี๋ยวตอนแรกๆแล้วก็ทีปไปเจออีทุกคน ตอนแรกเราไปหาชื้อเส no uh ื้อป้าไว้ทุกคนนะว่ากอยบมด่ดดได้เอาไปเื้อมดกะหลายหลังเลยนี่สองสี่หกแปดสิบสิบสองหลังสิบสองเอาไปเสื้อหกทุกคนนี่เดี๋ยวเมื่อแรงนี้น่ะตอนแรกนี้น่ะที่เอาไปมดดยู่นี้เอาไปเื้อมดถือว่าห่าคุ้มทุกคนนะไปเสื้อกัน กกลางกะถือว่าบลุปนะถือว่าบลุกทุกคนเลยใสค่ะพาน้ำเหมาะไปเลยทุกคนเลยถือว่าเท่าเปะก,กัถือว่าบุปบูุกนะที่ลงไปเกี่ยวข้าวทุกคนเลย นี่ครับมันสก็กกะเป็นล่งก้อนเลยก็จะอ้อมมาแล้วกัะพยายามเหว้ทุกคนหาเกี่ยวยกเ,กเขาก็าเกี่ยวทายครับล่งก่อนแน้ก ันนี้ถือได้เกี่ยวเขาแล้วปวรากฏเออมาได้ขึ้นป่าดอกบานนี้เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนะก็กาเจ็ดเฮสเกี่ยวหมดเลยเกี่ยววันนี้ก็น่าจะแล้วน่าจะบ่แล้วแล้วบ่แล้วเกี่ยวไว้ีกครับพูนห่างไกะดอนเนาะ อยู่แจน,นนะุกใเพ็นอยู่แจนนี่เกี่ยวเข้าคนละเจทุกคนเออน้ำนน,น้ามันเดี๋ยวชิลงเกี่ยวข้าวก็ทุกคนให้มาเนี้ยเอ๊ะ

leo con này leo hơn hưng nó kêu hưng con đấy một cái thay nó bưng leo lùng hơi thì sồn lùng hơi thì tao kèm nha hơi thì xong con อ้าวก้อมีแต่หื้อนี่น้อยนะแต่มันแกยมន្ះះខ្្ះ។ជំ្្្្្្្ខ្្្្្្ นเห่อๆที่จองกัแล้วลแหละวันนี้ก็จะลงเพิที่สามต้นเหมือนไปขึน้นเห่อขึ้นไปเฮ้อเท่านี้วันนี้ก็เอาแล้วแหละทุกคนนะเกี่ยวเฮอๆนี่มันเกย์เกย์เดินพดโง่เยี่ยมอยู่โง่กว่าเยี่ยมอยู่ แปรแหละรูดรูดไป

มาพี่ก็พูกระปุกกระปุกตัวตาเต็นตันมาห้างมันเดาห้างอะไรงูสุก <laughs> nhanh <laughs> ừ, chăm chóc nói nữa con đấy <laughs> đi <Để> léo lại mi tình nha thằng mất này dù nôn nữa ามเ้อนะตอนเช้านะเทำแม่ํำนะ แซ่บเด็กทุกคนมามามากินโคหนูทุกคนเลยโคหนูหนูใหญ่นะพี่กินแล้วกนะ็ซ้ำหมู Ừ, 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 ừ. Ừ, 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 ừ. Tập mình rồi rồi. ngay Tập mình มั่นมามั่นทุกคนเลยโอ้ังทุกคนหนูเมนนะโคใส่ใบผักหอมรุนทวนใช่ไร,ร,ร้ผือกติดขึ้นมาหน,นักอันนะี้มันมีเยอะกินแล้วนี้นะทุกคนนะมั่นได้ไลย หนูน้ำมันได้ทุกคนนะเจ้่ชาจะเกางน้ำไหลไหลนั่นเลยแไม่เห็นไหมมันมามันทุกคนนะคลิปนะแม่เน็ตแหวนเจ้าสาวมา ฮะทุกคนนะตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วมันทีเรียบร้อยนะอนนี้การที่ขอโจ๊ะไว้จำนี้ก่อนทุกคนนะคลิปนี้นะหน้ากินหน้าอยู่แรกทุกคนนะพบกันใหม่ทุกคน